เอาละตอนนี้อยู่ในเกม Shadow Fight 2 นะครับ เป็นเวอร์ชัน2.34.6 นะฮะ แล้วก็เป็น mod VIP 10 นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเลื่อนอาวุธให้ดูเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับเนี่ยโคตรโหดเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้ออันนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันเหมือนถ้าพลังเยอะนะฮะ โอเคเท่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูแต่ ก่อนอื่นนะผมจะเลื่อนให้ดูว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับนี่คือเป็นโหมดอาวุธนะครับดาบ นี่ครับโคตรเท่เลยมีหลายมากเลยนะ หลายอาวุธเท่ๆทั้งนั้นนะฮะ นี่ครับเลื่อนดูเลยนะครับเนี่ย Blue Fire Dark Magic นะครับ Water Wave Fire นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นชุดเกราะนะครับเดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะฮะจะมีไททันนะครับเนี่ยแต่ซูเปอร์ไททันนะครับคือร่างใหญ่กว่าไททันนะ โอเคกดซื้อไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีหัวไททันนะครับหัวไททันมีอันเดียวนะทุกคน นี่โคตรเท่เลย Head Titan New นะฮะโอเคต่อไปเดี๋ยวจะไปดู ทางฝั่งดาวกระจายกันบ้างนะครับ ดาวกระจาย เข้าไปเลย นี่ครับดาวกระจายก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เท่เหมือนกันนะครับ เป็นพลังหยดตรงนี้นะฮะต่อไปนะฮะคือ ulti นะฮะเนี่ยมี Angry Bird กับหมาป่านะครับจาก Angry Bird ละกันนะฮะโคตรเท่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีด่านอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ทุกคนนะบางคนอาจจะนานหน่อยนะฮะ เดี๋ยวรอนะครับมาละนะฮะ นี่ครับด่านมี Underworld นะครับ Underworld เนี่ยมันก็จะอยู่ติดกันกับด่านปกติเลยนะครับ นี่ครับเราจะมาตีบอสกันนะฮะจัดไปนะครับที่เราจัดเซตมาโหด กับ mod นะฮะโอเคเจออะไรเนี่ย ARK ฮออ่านไม่ออกแล้วครับอ่ะราวหนึ่งมา โหคูณ100เลยเหรอเราคูณ50นั้นเราถือว่า โหดกว่ามันนิดนึงนะฟาดไปตอนนี้นะครับเหลือ96มันฟาดเราแต่เรามีฟื้นฟูนะครับเห็นไหม <laughs> คูณ36แล้วจากอะไรวะ จาก150อะไรของกูวะเนี่ย โอเคนะเอามาดิเหลือ62แล้วมาดิครับมาดิครับดูดาบไปโคตรเท่เลยทุกคน เห็นป่ะเห็นป่ะนี่ครับ ฟาดก็เลือดลดโคตรเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ ulti กันนะฮะ ulti ผมมาแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวใช้ให้ดูเลย Angry Bird ถล่มโอ้โหกระบาด Angry Bird เหรอ มาดิครับมาดิครับฟาดไม่โดนเลยนี่ไงปลาดาวกระจายไปทีนึงนะฮะ โอเคสวยสวย เหลือ28แล้วเหลือ28เลือดมันมา25 24ของผมก็ฟื้นฟูมา150แล้วนะฮะเนี่ยเหมือน ชุดของซูเปอร์ไททันอ่ะมันจะฟื้นฟูนะฮะแบบใครก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะทุกคนก็ god เลยอ่ะนะฮะโอเคมาดิ เหลือเลยเหลือ7แล้วโอ้มันแทงผมมันเข้าเลยมาดิครับเรียบร้อยนะฮะ ก็ชนะไปแล้วนะฮะต่อไปนะเดี๋ยวผมก็จะสอนแตกไฟล์กันเลยนะฮะไปเจอในคลิป สอนแตกไฟล์เลยนะฮะแอปแตกไฟล์จะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะโอเคกดคำว่าดาวน์โหลดเลยนะครับผม กดดาวน์โหลดนะครับของผมโหลดในเบราว์เซอร์ก็กดออกไปที่เบราว์เซอร์นะครับพอเข้ามาแล้วก็จะเห็นไฟล์ VIP 10 ป่ะเห็นไหม Shadow Fight 2 อ่ะนะครับกดเข้าไปครั้งเดียวนะฮะ แล้วให้ไปที่คำว่าดูนะครับอันแรกสุดเลยนะกดเข้าไปนะครับ ต่อมานะฮะเห็นคำว่า Shadow Fight 2 App ไหมฮะกดไปครั้งเดียวนะครับ จากนั้นนะฮะก็ไปกดคำว่าติดตั้งเลยนะครับ ต่อไปก็กดติดตั้งเลยนะครับกดไปเลย อย่าเพิ่งเข้าเกมนะครับผมยังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนนะฮะ ขึ้นแบบนี้นะฮะคำว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเป็นลูกศรชี้ลงนะฮะแล้วก็กดคำว่ายืนยันว่าจะติดตั้งนะฮะ โอเคกดเข้าไปเลยนะครับ ให้กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะกดเสร็จนะฮะโอเค ต่อมานะเห็นขวาบนไหมฮะไอ้3จุดขวาบนเรียงลงข้างล่างนะฮะตรงนี้นะครับให้กดคำว่าเลือกหลายอย่างนะฮะ แล้วก็ติ๊กตามนี้นะติ๊กตามผมเลยนะมี Asset แล้วก็โซนนะครับ ตามเลยปึ๊บปึ๊บแล้วก็กดค้างตรงไหนก็ได้ที่เป็นสีเขียวที่เราติ๊กนะฮะ แล้วก็ให้ไปที่คำว่าคัดลอกนะครับโอเค ต่อไปนะครับกดกลับไป2ทีนะครับให้มันขึ้นเป็นศูนย์แบบนี้นะไอ้ข้างบนหัวข้อนะฮะแล้วก็กดวางเลยนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับคือผมเคยวางแล้วนะให้กดคำว่านำไปใช้กับทั้งหมดแล้วก็กดแทนที่นะครับโอเคแล้วก็รอเลยนะ ตอนนี้ผมโหลดเสร็จแล้วนะฮะต่อไปให้ไปปิดเน็ตนะครับปิดเน็ตหรือ Wi-Fi นะครับปิดให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ให้กดเข้าเกมไปเลยนะครับ โอเคให้มันขึ้นมาหน้านี้นะฮะมันจะขึ้นให้เราดาวน์โหลดนะครับให้ไปเปิดเน็ตหรือ Wi-Fi นะครับ โอเค แนะนำ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi มันโหลดเร็วนะฮะกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับกดไปเลยนะฮะ เรามันจะเข้ามาโหลดให้ในเกมนะครับจะเป็นพวกแบบ ข้อมูลนู้นข้อมูลนี้นะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้เรากดแล้วนะนี่ครับจะขึ้นมา โหลดให้ในเกมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายSanomTer